สวัสดีครั
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณกล่องนะคะค่ะ
บสวัสดีครับ ครับผม
คุณกล่องอยู่ที่ไหนนะคะ
ชื่อ
จังหวัดอะไรเนี่ย
ผมอยู่อุบลครับ
อุบลอันนี้มาจากมุกดาหาร
อุบลอันนี้มุกดาหารค่ะ
มุกดาหารโอ
มุกดาหาร
้
พูดได้เลย
ลูกลาวเด้อค่ะเด้อค่ะ
ว้าย
มุกดาหารมุกดาหาร
ลูกอีสานค่ะ ลูกคนอีสาน
คือ คือตาติดๆคือลูกคนจีนแท้
เอาลูกเจ๊กค่ะ ลูกเจ๊กแต่ว่าเว้าลาวเก่งได้
แม่นมา โอ้
จะได้เว้าเจ๊กก็ได้ได้เดี๋ยวนี้
แม่นบ่
แมนค่ะ
ปัดโธ
โอ
มันธรรมดาตัว้นี้
大家好，我是泰国人。
นี่นี่นี่เอาอีกส่งส่งส่งเลย
เขาเขาเป็นสาย
啊
ส่งภาษาหน่อย ส่งภาษาหน่อย
啊，大家好，我是泰国人，
อ่า
我是泰国华裔的。
จ๋า
เออ
แม่แม่ FC เขา
เขาเป็น
เป็นไงเป็นไง
จะร่วมกฐิน
เป็น
มา
ด้วย
ครูสอน
这边
ชมพ่อพาย
เขาจะ
สมาธินะ
这边的大象的话，还蛮吉祥的。如果你们
ซื้อข้าวสารอาหารแห้ง น้ำปลาน้ำตาล หอมกระเทียมอะไรอ่ะ
想来的话，就是不要错过咯，一定要来的，真的。
โอ้ โอ้สุดยอดเลย
โอ้ยมาจากต่างประเทศเอาแม่
เขาเป็นสอนสายสอนสมาธิของวัดพระ
อ๋อ
呀呀
ธรรมกาย
วัน
呀呀！
อ๋อ
นั้นน่ะ มีจี้กง จี้กงมาร้องเพลง
จีกงใช่ใช่ร้องเพลงอะไรสวรรค์อะไรสักอย่างเนี่ยนะใช่ใช่
อ่ะใช่ใช่เขาเรียกเพลงอะไรนะคะ ของจี้กงอ่ะ
อุ้ย อ่าไม่รู้เหมือนกัน
เพลงบูชาพระแม่โพอะไรโพธิสัตว์อะไรอ่ะสาย
อืม เขาสอนที่ญี่ปุ่นไต้หวันอะไรเงี้ยอืมสายสายพระเหมือนกัน
อืม เผยแพร่ให้หน่อย
เออ
ให้ให้เผยแพร่ต่างประเทศให้หน่อย
ใช่ใช่ใช่
อืม
พ่อพายเอกชัย
เมื่อกี้เขาพูดจีนแล้ว
ใช่
อืม
พูดนะ
พูดจริงเขาเขาเขาสอนจีนจบมาจากไต้หวัน
ใช่ เป็นช้างเผือก
อ๋อใช่ใช่
ค่ะ
เออพ่อพายเนี่ยลักษณะพิเศษสำคัญเลยคือท่านมีรูระบายอากาศหนึ่งรูจริง
แค่หนึ่ง
ๆ ช้างทั่วไปจะต้องมีสองรู แล้วก็
เออ ใช่กำลังจะถาม
ทั่วโลกเนี้ยจะมีสองเชือกสองช้าง
กำลังงงอยู่ว่าทำไมมีรูเดียว
เป็นลักษณะพิเศษซึ่งอันเนี้ยเป็นอัศจรรย์แล้วก็เป็นสิ่งมงคลเลย
อืม
บันทึกอยู่ในพุทธกาลเลยนะคะ ว่าท่านหนึ่งรูเนี่ยก็คือเป็นสิ่งสำคัญที่พิเศษมาก แล้วก็เชือกแรกพ่อนินทาพ่อขออนุญาตให้ข้อมูล
ไปอาบน้ำอยู่
อ่า
อาบน้ำโชว์
หนึ่งรูเนี่ย
อาบน้ำโชว์
องค์แรกที่เจอเชือกแรกที่เจอคือที่ศรีลังกา แต่ว่าท่านล้มไปแล้ว อันเนี้ยคือ the best หนึ่งเดียวในโลกและหนึ่งเดียวในประเทศไทยก็คือองค์เนี้ยค่ะ ฉะนั้นในประในโลกนี้มันทึกไว้แค่สององค์ ท่านนบีบอกว่าไปไปไปดูได้เลยนะเป็นประวัติศาสตร์เรื่องขั้นเพดานหนึ่งรูเนี่ย มีแค่สองอันเนี้ยพ่อไตเตรียมไว้ประกฐิน เอามาให้เราอนุโมทนาสาธุตั้งจิตอธิษฐานได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูไปตักสายให้แล้วหนูมาเล่าให้ให้ให้ฟังต่อ
พี่ลิน นี่ฮะที่ที่เขามา
เตรียมเตรียมอันนี้มา สามบ้านนะ
โอเค เดี๋ยวจัดให้
ขอบพระคุณมากมากเลยค่ะ
เอามูลไหม
จัดให้
มีมูลด้วยเนาะมีมูลด้วย
มูลผมเอาไว้อยู่
มูลมูลมูล
เอามูลไหม
มีผมเอาไว้อยู่สามถุง
ได้ค่ะได้ขอบคุณมากนะคะ
สามคนก็สามถุงพอดี
ค่ะ
แต่ทรายทรายที่ที่เป็น
คุณก่องคุณก่องไม่ได้กลับบ้านเลยใช่ไหมคะ
ผมไปมาสองสอง
ไม่ได้กลับเลยเนาะ สองรอบแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ไปมาสองสามวันเนี่ย
สองเออเพิ่งกลับมา
ไปแต่ไม่ได้นอนนะบ้านไปทำเพลงให้ลุงนนท์
ที่ว่าเดี๋ยว อ๋อทำเพลงให้ลุงนนท์ใช่
เพลงเขาเขียนไว้ตั้งแต่หนุ่มแล้วล่ะแล้ว
ค่ะ
พอดีผมก็ทำเพลงอยู่ ผมว่าผมทำได้อยู่แล้วผมทำให้นะลุงนนท์
ค่ะ อืม
สารฝันให้ลุงนนท์มีความสุข
ค่ะ
อันนี้คือเอาวาง
ก็เห็นเหมือนกัน
เดี๋ยวพี่แจ็คเดี๋ยวพี่แจ็คจบยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แจ๊ค ยังค่ะเดี๋ยวพี่เขียนชื่อแป๊บนึงพอดี คุณลิงบอกว่าจะทำกฐินอะไรเงี้ยยังขาดข้าวสารนะอะไรอาหารอาหารแห้งประมาณนั้นไปน้องนะอย่างที่เมื่อกี้นะสอนสมาธิเป็นตัวแทนทั้งญี่ปุ่นทั้งไต้หวันในประเทศไทยเราเนี่ยนะคะจะประจำอยู่ที่
ชื่ออะไรนะ
คุณสิปางนี่ค่ะ
อ๋อ
ปากกา
คุณสิ
ปากกาพี่
เออตัวเองศศิมาพรเขียนอยู่ในนี้
ปากกาพี่
ไม่เป็นไรลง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 ไปแล้วลงไปแล้ว
อ๋อเรามาแล้วนั่นนี่
กระบวนสีตาง
นี่สีปางสีปางนี่คุณสีปางอันนี้คุณตริงสุภาพพงศ์อันนี้ของพี่
สีปางอ๋อ ศศิมาเออศศิมาพร
ซาซีมาพร ถ่องแท้มุ่งเจริญ
โอเคมุ่งเจริญ
ปกติเขียนตัวหนังสือสวยๆนะ
ไม่เคยดูในคืนนี้
อันอันนี้พอดีเขาเขียนชื่อลงไปตรงนั้นน่ะ อันนี้ของพี่เอง
เขียนได้ผมจะพิมพ์ลงลงในช่อง
อ๋อค่ะ
อ่าขอบคุณครับพี่
ปากกา
การของพี่ไปครับ
ปากกาพี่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 หลิง
อ่าพี่ลิน
เห็นนะอะเป็นยังไงเป็นอย่างนี้เนาะอะ
จบเลยจบ
พี่ถามชื่อก่อนนี่นะคะชาใส่ที่
ค่ะอ้าวเนาะค่ะค่ะ
มันจะเห็นไหมในช่องนะซองเนี่ยนะ
เห็นไหมถ่ายรูปเอาซื้อปะคะ
แมนแมนแมนผมจะพิมพ์ชื่อ
ขอบคุณมากค่ะ
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ฟัง
ได้ค่ะ นี่คุณมานา
ฟังไม่ได้ออกแน่เลยภาษาอีสานก็ได้
อ่าเป็นจังไดครับอิหยังซ่องหยังไงเนาะ
เอ้คุณมานาจังหวัดอะไรนะคะ
อ๋อ
ช่อง
ผมอยู่บึงกาฬครับผม
รวมบุญ อ๋อรวมบุญถวายปัจจัยกฐินค่ะ
อ๋อกฐิน
ถินกฐิน
ถวายกฐินจ้ะ
กฐินสร้าง
กฐินสั่ง
อ๋อกฐินพระพายที่ว่ามี
เมนค่ะ
คุณวัน
เนี่ยเนี่ยต้นต้นต้น
สมทบมาหนึ่งหมื่นบาท
ต้นคิดใช่ไหม
ต้น
สาธุ
คะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เขาเขาเขาผ่านเขาผ่านพี่มานา
เออ
ผ่านมานะคะ
ครับร่วมมาหนึ่งหมื่นบาท แล้วก็จะเอามาตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ
ก็มัน
แต่ว่าตอนเนี้ยก็รออยู่นะครับ
ค่ะ
รออยู่ก็จะไปถวายที่วัดคลองมะเดื่อพระอาจารย์ต้อยนะฮะในวันที่
ค่ะ
19 พฤศจิกา เพราะว่าเขาจะมีกฐินใหญ่
เดือนหน้านี้
เดือนหน้านี้ที่ปากช่องใช่ไหมปากช่องนะคะ
ใช่ครับเดือนหน้านี้ ใช่ครับอ่าที่ปากช่อง เพราะว่าพระอาจารย์ต้อยเนี่ยอ่าเป็นผู้สนับสนุนเนาะไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มหรือว่าอาหารของพ่อพาย
ปากช่องเนาะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ต้นกล้วย
นะครับกล้วยหญ้าอะไรต่างๆก็มาส่งตลอด
วัดอะไรครับชื่อวัดอะไรครับวัด
วัดคลองมะเดื่อ
วัด
วัดคลองมาเดือ
วัดคลองมะเดื่อ
ทางขึ้นเขาใหญ่
อ๋อวัดคลองมาเดือ
นะฮะ ทางขึ้นเขาใหญ่ก็จะร่วมนะครับนะเป็นต้นกฐินเลย
อันนี้ให้บอกบุญเป็นภาษาจีนไหมคะ
ไม่ไม่ไม่
เอาไม่ละ <laughs> มันเอาภาษาจีน
แล้วบอกเป็นภาษาอีสาน
เออน่าจะภาษาอีสาน
โอ้ อีสานก็ได้จีนก็ได้
นี่คนอีสาน
จีนนี่จีนเนี่ยนะก็ก็คนจีนก็มาเยอะเหมือนกันนะคะเออ
โอ้สุดยอดเลย นะฮะ
พี่มา
เยี่ยมเลย
อนุโมทนาบุญด้วยนะ
นาซองให้ใครเนี่ย
ซองให้น้องชมพู่เลยครับ
ให้ให้ให้
ชมพู่ใช่ไหม
เดี๋ยวตั้งเดี๋ยวตั้งเดี๋ยวเอามาตั้งตรงนี้
ค่ะ
ซองก็ร่วมใช่ไหม
ครับ ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ร่วมบุญด้วยนะครับ
มากันเยอะๆนะคะมาดูพ่อพายกันเยอะๆ
ครับมากันเยอะๆนะฮะ
มาเยอะๆนะครับ
นะคะ
เอาทราบข่าวยังไงครับเรายังไม่ได้ดำเนินการเลยครับ
อ๋ออยู่ทาง YouTube ค่ะ ดู YouTube ด้วย แล้วก็อยู่ในอ่าไลน์ด้วยค่ะ พอเจอในไลน์ปุ๊บก็ตามกับพี่สาว
อ๋อ
แต่อันนี้มาตั้งแต่วันนู้น
ว่า
วันนะ
อ๋อ
ลูกสาวเขาส่งมาให้ดูมาจากอีสานก็เลยมาเลยเขาบอกอยากจะมาที่นี่
วันอะไรนะ เออ
ฮะ
ฮะ
วันวันตั้งแต่
ขับรถดิ่งตรงมาเลย
อ่า
จากมุกดาหารนะมาหา
พอตั้งแต่มีมีคนเองห้าคนนั่นน่ะมันมาแล้วเริ่มมาตลอดเลย
เจ๊ หนูให้ไปทั้งพานเลย
แล้วก็เส้นทางเดียวกัน
โอ้ยสาธุค่ะสาธุ
ครับผม
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เอาไปทั้งพานเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะทานด้วยเหรอ
ให้ไปเลย เดี๋ยวหนูซื้อมาใช้เอง
โอ้ อืมขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวหนูซื้อมา หนูอยากให้ไปงามๆ
อย่าบังกล้องสิ
จะไปงาน
คือของดีๆต้องงาม
ที่ดินอย่าบังกล้องดิ
แต่เราแบ่งได้ใช่ไหมคะไปแบ่งได้ใช่ไหม
ๆค่ะได้ค่ะ อันนี้อันนี้พอไหมต้องถามก่อนว่าพอไหม
เดี๋ยวเอาไปไปตักแบ่ง เดี๋ยวเอาถุงมาใส่
ที่รัก เดี๋ยวเอาถุงมาให้เดี๋ยวพี่เอาถุงมาให้อันนี้พอไหม
โอ้ ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณกล่องคะ
อันนี้พอไหม
อุ้ยพอค่ะพี่
อันนี้มูลพอไหม
โอ้พอค่ะพอค่ะพอ
โอเค
จะเผื่อใครจะเอานะ
ค่ะ
อ่าได้ไปให้ อันเนี้ยของพ่อหายากนะ
อืม
คืออะไรที่มัน
รู้สึกว่าได้เกินคุ้มอะค่ะ
กลิ่นเลยอ่ะ ได้บุญมากเลย
คุณนะ
ขอบคุณมากมากๆนะ
ได้มาเกินคุ้ม
หนูจะ
คะ
ที่ที่เข้ามาที่
เอาเรื่องมูลมาให้เอาตั้งเนี่ย
ใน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 ช่อง YouTube ชื่ออะไรนะ
ใน อ๋อของพี่เนี่ยมาในต้อง S สิงคโปร์แล้วก็ J
เอามือผมดิ
อ่าโอ้ได้สิ
โอ้ยเขียนใส่มือตัวเองแล้วใครจะจำได้
เป็นชื่ออย่างนี้นะคะ S J S J ติดตามนะคะ คนที่ติดตามค่ะ
อืม
เป็นอย่างนี้เวลาเข้าไป S J S J ค่ะ
ชื่อจริงๆแล้วชื่ออะไร
อ๋อพี่พี่พี่แจ็คศศิมาภรณ์
อ๋อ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 
ในในซองนะคะศศิมาภรณ์ไม่มีกระดาษไหมอ่ะ
มีแต่สลิป
ค่ะมีแต่สลิปเข้าไปดูตลอดแต่จะเป็นแบบกดกดกดไลฟ์แต่ไม่ค่อยได้คอมเมนต์
อ๋อ อืมเป็นปฏิทินแล้วกันนะคะ
อ๋อน้องได้แล้วค่ะ
โอเค
นี่
ค่ะ
หนูจะบอกว่าเวลาหนูจะพูดไลฟ์ออกไปเนี่ยหนูไม่ได้พูดแบบ
ว่า ค่ะ
ต้องมีข้อมูลต้องมีข้อมูล
โอ้โหหนูไป search หาไปอ่าน
ใช่ไหม ใช่ถูกต้องเลยค่ะ พี่พี่พี่ฟังคุณตลอด
หนูก็จะไปหานี่ไหมเจ้าพระยาชยานุภาพ
อ่า
และตอนที่ออกศึกท่านก็ต้องทรงแบบนี้อะ
อ่า
เนี่ยค่ะ แล้วก็มาตรามาตราที่หนูพูดถึงเนี่ยค่ะ
อืม
มาตราสี่อะ
พอดีพี่เพิ่งออกมาจากงานศพน้องชายเนี่ยไป
มาตราสี่
ไม่ใส่แว่น
ตาม จะมาตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าไม่รู้จะมายังไงก็เลย
แล้วก็เนี่ย ลักษณะของช้างเนี่ยค่ะ
น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เป็นทางการ
ก็คือ
ใน
คชศาสตร์จะได้
มันจะเป็น S J นะคะ
ว่าด้วยเรื่องของคชลักษณ์และคชกรรม คชลักษณ์ก็คือรูปลักษณ์คชกรรมก็คือพิธีกรรมของ
ภายนอก
เป็นชื่อประมาณนี้นะคะแต่ส่วนใหญ่พี่ไม่ค่อยได้คอมเมนต์เท่าไหร่นะคะ
ช้าง อยู่ในคชศาสตร์ มันจะมีเรื่องของเจ็ดข้อ
ไม่ค่อยได้
เนี่ยค่ะเจ็ดข้อ
ไม่ไม่ได้ค่อยได้เข้ามาคอมเมนต์
เจ็ดข้อของ
เวลา
ดูเฉย
ของช้างเนี่ยค่ะ
ดู
ที่จะเจ้ามาตราสำคัญก็คือเนี่ยมาตราสี่
แต่กดไลค์แต่ส่วนใหญ่จะคอมเมนต์ในของซือซือ
มาตราสี่เนี่ยมาตราสี่เนี่ย
อืม
ๆชื่อเข้าไป
อันนี้คือช้างมงคลช้างสำคัญ
ซือซือไปบวชใช่ไหมคะ
ได้ยินว่าไป
พอช้างสีประหลาดก็จะเป็นอย่างนี้มันจะอยู่ในมาตราสี่
ไปยโสธรไปเยี่ยมลูกเขาแล้ว
กฎหมายพระราชบัญญัติไว้ตั้งแต่ร
โอ
ก็ไปไปบว้ช
ห้าสองสี่หกสี่
ค่ะใช่เมื่อเช้า
มันเป็น
ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นคู่บารมีคู่มาเลยเรื่องก็แบบพุทธกาลเลยอะตั้งแต่พระพุทธเจ้าเลยอะค่ะพระพุทธเจ้าเนี่ยมีช้างแล้วเอาดอกบัวมาถวายให้พระนางมหามายา
เข้าไปก็คิดว่า อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น พี่ให้ดูนะว่า S J S J
แล้วมันจะมีช่วงหนึ่งที่เอ่อช้างเนี่ยได้มาถวายการดูแล พระพุทธเจ้าตอนที่ท่านอ่าปลีกวิเวกตอนที่เขาทะเลาะกันนะ
แล้วในตัว Facebook ของพี่ใช้ใช้แคนดี้
เนี่ย แล้วก็เรื่องของมูลน่ะนี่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 
เป็นรูปเดี๋ยวนะของพี่หน้าหน้าตายังไงนะเดี๋ยวนะ
ว่าทำไมถึงมูลถึงศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อเนี้ย ใช่ ก็คือใช่แล้วท่านเนี่ย ดูสิองค์ทรงเหมือน มาตังพระกรีเทพไหมนะยี่สิบหกพระองค์รักษาเนี่ยค่ะเนี่ย
อ๋อข้างหน้าสูง
แล้วอันนี้มูล
คนนี้ก็ได้
พระถึงได้มาเอามูลท่านไปทำพระ มีพระเนี่ยเอาไปไปเข้าโบสถ์เพื่อที่จะมาทำเป็น
เดี๋ยวนะแคนดี้
ผงอิทิเจที่ผสมอยู่ในพระเวลาเขาทอดกฐินน่ะก็ทำพระองค์เล็กแตกอ่ะ
พี่ไม่ค่อยได้เล่นมันก็เลยรู้สึกว่า
ชื่อวัดอะไรนะของอะไรนะ
แล้วก็
ชื่ออะไรนะ
วัดที่พวกหนูจะไปทำกฐินเนี่ยเพราะท่านเอาน้ำให้ครั้งละสองร้อยแพ็ค
เรากดเลย พิมพ์เลย
วัดวัดอะไรนะ
วัดอยู่ตรงนี้วัดพุทธอะไรเฮียวัดอะไรนะที่ท่านเอาน้ำมาให้เราอะ
อ๋อแตกแล้วใช่ไหมคะนี
เนี่ยเนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ยเราจะทำไปว่าท่านเอาน้ำให้เราอะ
่ น้อง
ครั้งละสองร้อย
น้องลืม
วัดอะไรนะ
อ๋อวัดคลองมะเดื่อใช่ไหมคะเมื่อกี้ได้ยินวัดคลองมะเดื่อ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ท่านน่าจะเอาน้ำให้เราทีหนึ่งสอง
ชื่ออะไรนะ
แคนดี้นะคะ C A N
ร้อยแพ็คสองร้อยแพ็ค เพื่อให้ประชาชนที่มาเนี่ย
เอาเป็นภาษาอังกฤษนะ
เราก็เลยว่าเราจะ
น้องน้องค่ะ Facebook พี่แจ็คที่เป็นชื่อแคนดี้ดูยังไงอะคะน้องค่ะ
สร้างบารมีให้พ่อก็เลยทำกฐินให้พ่อ ทีนี้
พี่
เอ่อ
หน้า
แฟนคลับอะเขารู้ว่าพวกเราจะ
Candy SJ
หน้าโปรไฟล์พี่
ทำกฐินเนี่ยเขาก็เลยให้มาหมื่นหนึ่งเลย
อ่าพี่แจ็คภาพภาพของพี่แจ็คนี่คือเป็นแบบ
พอหมื่นหนึ่งเนี่ยมันก็เริ่มต้นแล้วเดี๋ยวทีนู้นก็สะสมสะสมได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นหลวงพ่อท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรคือให้ท่านได้บารมี
อ่าเป็นอย่างเงี้ย ของพี่ ยังไม่ได้ใส่หน้าลงไปเลยปกติแกไม่เล่นไง
แล้วหนูก็เอาผ้าไตรมาเนี่ย
นี่หมายถึง Facebook นะคะ
คือตอนที่มาที่เนี่ยมีความรู้สึกว่าที่เนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์เราต้องถวายให้ครบพระพุทธ
ถ่ายรูปได้ไหมคะ
โอ้เดี๋ยวแป๊บเดียว
พระธรรมพระสงฆ์ ก็เลยต้องถวายสามองค์แล้วก็ทีนี้เราอยากให้ถึง เอ่อผู้ที่เราอุทิศ
C A N D Y เว้นวรรค S J
เทวดาทั้งหกชั้นฟ้าชั้นห้าชั้นดินสี่ชั้นหนึ่งบาดาลพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่พระพายพระแม่พระเพลิงอะไรตรงเนี้ยนะเราก็เลยไปถวายวัดใกล้ๆเนี่ยหนึ่งผืนแล้ว
ในนี้เหมือนจะมีของพ่อพายด้วย ด่าตะแก่นั่นด้วย
ที่เหลือเนี่ยก็จะไปกฐินมันก็จะครบสามองค์
นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
ฉะนั้นท่านก็คือเราเอามาถวายท่านนั่นแหละมาถวายหลวงปู่ครูบาธรรมมุนีผู้ที่ไปถ่ายชีวิตท่านมาเมื่อปีห้าสองนะองค์ดำๆนะคะ
เอาขึ้น
แล้วก็ท่านจะเกี่ยวโยงกับ
มีช่องเองใช่ไหมเนี่ย ช่อง YouTube
ของพี่
พระแม่ลักษมีแล้ว
หยุด
ไม่อันนี้ไม่ใช่
ก็พระพิฆเนศวร
อันนี้ Facebook นะคะ
ช่อง
เพราะว่าพระพระพระอัคคีเนี่ยท่านจะส่งบันดาล
เออไม่ไม่ไม่ถึงว่า YouTube อะ มีคนติดตามเยอะไหม
เอ่อช้างเผือกสามอันก็คือเอก
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่เอาเขาเลย
เอก เอ่อเป็นพระเพลิงที่ขึ้นพุ่งมาจากข้างขวาเป็นพระพิฆเนศวรแล้วก็พระโกญจนาเนศวรจากข้างซ้าย
นี่ไงนี่ไง
อ่า เพิ่มเป็นเพื่อนเลยนะ
พระโกญจนาเนศวรเนี่ยเป็นผู้ปฐมพงษ์ช้างเผือกก็
ได้ครับครับขอบคุณครับ
ครับ
คือท่านจะบันดาลให้เกิดเอ่อช้างพัง
ไม่มีเลยค่ะแล้วมีเหมือนจะมีแค่
ช้างตัวเมียเนี่ย ข้างซ้ายด้วยมือพระกรข้างซ้ายแล้วก็ช้างพายพระกรข้างขวา
หลานแล้วก็
มันก็เลยจะมีหกข้างละสามสามสามช้างนะคะ
เอ่อพี่แล้วพี่ต้องทำไงคะเนี่ย
มันก็จะเป็นหก
กดรับไปเลย
ก็เลยจะเป็นช้างเผือกเอกช้างเผือกโทช้างเผือกตี
กดรับเท่านั้นเอง
ก็เลยเป็นคู่ปฐมพงษ์ของช้างเผือกฉะนั้นหมอช้างหรืออะไรเนี่ยเขาจะนับถือพระอัคนิพงศ์มากเพราะอัคนิพงศ์เนี่ย
อ่านี้ใช่ไหมคะคุณกล่องใช่ไหมคะ
ครับผม
จะได้ดอกบัวจากพระนารายณ์เนี่ยเออร้อยสามสามเกสร
ยืนยัน โอเคยอมรับคำขอใช่ไหมคะ
พลังท่านก็เลยเยอะ
ครับผมขอบคุณครับ
ฉะนั้นท่านก็เลยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องช้างเผือกแต่ว่าผู้สร้างโลกก็คือพระนารายณ์
เป็นเพื่อนกันแล้ว
พระนารายณ์ก็เลยเป็นพระพรหมพระพรหมเนี่ยพระพรหมที่อยู่ในอย่างเงี้ย
เป็นเพื่อนกันแล้วโอเค
พระพรหมเป็นผู้ผู้สร้างพ่อมาเนี่ย
ลองเข้าไปอ่านดูค่ะ
มีสองขโมกมีผีนุ่งหอมมีขนสีทอง
มีด่าด่าแต่นั่นแหละค่ะ
มีหนึ่งรู
อยู่ในเฟซบุ๊กนี่ใช่ไหม
มีสีขาวแล้วก็ตรงตรงปากพ่อน่ะจะไปดูสีปากพ่อตรงนี้ที่เวลาท่านชูงวงไปมันจะเป็นสีขาว
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วท่านก็จะมีงวง ยาวเรียวรัด และเป็นหนึ่งเดียว the best of the world the best of Thailand เลย handsome เลยก็คือ
อันนี้คือไลน์ พี่นะคะ ไปดูไลน์
ท่านมีเพดาน รูเพดานหนึ่งรู
อืม
องค์แรกที่เจอก็คือที่ศรีลังกาแต่ท่านสิ้นล้มไปแล้ว
คุณพี่เขามีช่องช่องอะไรนะมีช่องไหม YouTube
แล้วองค์เนี้ยก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งที่ คือลักษณะพิเศษ
อ๋อไม่มีค่ะพี่
มี
มงคลสำคัญ
ไม่มีค่ะแต่แต่
แต่
ซึ่งมันไม่มีในพุทธกาลบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ช้างไม่มี
เวลาเขาสอนเขาสอนทาง Facebook อะค่ะ สอนสอนสมาธิ
แสดงว่านี่
อ๋อ
อันนี้คือไลน์ของพี่นะคะ
แล้วทีนี้ท่านคณบดีก็ทำหลักข้างหลังนะก็เดี๋ยวฉัน
เอาเพื่อนไหม
ท่านก็ทำตามนี้เลยทิศตามนี้
ไม่ต้องลงไลฟ์แล้วมั้งเนี่ย
พอทิศตามนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะมีเรื่อง
ขี้เกียจ
ไม่เป็นไร
ไม้
เยอะ
ไม่อยากให้คนอื่นเป็นเพื่อนค่ะ
ไม้ไม้มงคลเจ็ดอย่าง
เออ
ท่านตามทำตามพฤติกรรมเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวไม่ลงไลฟ์
ค่ะ
เออทิศของคนเรานะมันจะมีหกทิศ ทิศเบื้องหน้าเบื้องหลังทิศที่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยนะแต่ว่าทิศของ
สองชั่วโมงครึ่งอย่าไปอย่าไปตอนห้าโมง ค่ะ
ทิศ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
เดี๋ยว
ของ
ก็กลับละ
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวช่วงสี่โมงเนี่ยรถจะติด
เอ่อเรื่องของ ของ
เดี๋ยวรถติดมาก
เพราะเดี๋ยวเข้าไปไม่ถึง
ความเจริญรุ่งเรืองมันจะเป็นแปดทิศ อันนี้คือทิศของคนอะ คนจะมีหกทิศเบื้องหน้าพ่อแม่เบื้องหลังบุตรยาซ้ายขวาข้างบนพระอาจารย์อย่างเงี้ยอันนี้เรียกหกทิศของคน
อืม
แต่เมื่อไหร่ที่ทิศของทิศของเรื่องไม้มงคล อันนี้นี่อันเนี้ย
อืม
เนี่ยดูสิเรื่องช้างมันไม่ได้ไม่ใช่ว่าเกิดในยุคนี้นะตอนพระพุทธเจ้ามาช้างยังไปถวายกันดูแลเลย มีลิงไปถวาย
จากที่อะไรนาราคิริงเลยฮะ
ใช่
น้องตั้ม add ไลน์พี่ไหม
แล้วเนี่ย เมื่อรัชกาลที่สี่อะปีศูนย์หกเดินทางไปอะ
ค่ะ พี่ไม่พี่ได้ไม่เล่นเฟซเลยอะไม่ได้เล่นเฟซบุ๊กเลย
เนี่ยต้องไปเป็นคาราวานเลย ช้างเป็นพาหนะของพระมหากษัตริย์น่ะ และถึงปัจจุบันนี้ไม่ได้ทำร่วงทำสงคราม แล้วแต่ช้างก็ยังมีความสำคัญกับผืนแผ่นดินไทยกับพระมหากษัตริย์เพราะอยู่ในที่ธงอะ
ใช่
อยู่เป็นชาติเป็นสัญลักษณ์ของเราเลยอะ
ใช่
เนี่ยมันจะมีกฎหมายมาตราแปะแปะแปะไว้
เนาะบ่ายสองแล้วอะ
เออ เนี่ย
ไปใช่เพราะว่าเดี๋ยว
ไม้มงคลน่ะ
ใช่ไม่ไป
เนี่ยเห็นไหม
เพราะว่าออกไปนี้
ไม้มงคลเก้าอย่าง
ถ้าบ่ายบ่ายสี่โมงนี้รถติด
แล้วก็จะประจำทิศทั้งหมดแปดทิศ เนี่ยค่ะ ไม้มงคลที่ท่านทำไว้อะแปดทิศหนูก็จะไปศึกษามาเนี่ย แต่ละทิศมันก็จะเป็นยังไงเนี่ยก่อนที่เราจะพูดนะหนูก็จะศึกษาก่อน แล้วถึงจะมาเผยแพร่เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องไปสู่
ใช่
มันละเอียดอ่อนมาก
ฐานะชน ใช้ละเอียดอ่อนแล้วก็มันต้องใช้จริงไง
ข้อมูลพวกนี้มันโมเมไม่ได้นะ
มันโมเมไม่ได้ค่ะหนูเนี่ยก็จะไป
มันมั่วไม่ได้นะผู้รู้มี
นั่ง
นี่เขาแนบไว้มันดึงออกของเขา
ไม่เป็นไรค่ะ เห็นไหมว่าเนี่ย
เออ
ว่ามันไม่เปลี่ยนแปลงเห็นไหมคะ
อืม
ยังมีความสำคัญไม่เปลี่ยนแปลงเมื่อยังไม่ได้ทำสงคราม
อืม
ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะ แล้วก็เนี่ย องค์ท่านเนี่ย
เป็นเพื่อนกันแล้วใช่ไหมคะอ่า
ต้องถวายตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วอะรอสิบเราอะพระราชสมภพเมื่อยี่แปดกรกฎาคมหกสี่ก็เจ็ดสิบสองแล้วอะมันควรที่จะถวาย
ได้ค่ะ ฝากให้สื่อๆด้วยนะคะว่าพี่หน้าตาแบบนี้นะคะ
เยอะ
แล้วอะมันก็ยังไม่สำเร็จไงหกปีมาแล้วอะ
หน้าตามนุษย์ต่างดาว
หน้าตามนุษย์ต่างดาวค่ะ
นั่นแหละ
เป็นลายนะคะ
หนูก็จะศึกษามาหมดเลยนะว่าเนี่ยคชกรรมมันคืออะไรคชศาสตร์มันคืออะไร
คุณกล่องโดนใช่ไหมที่อะไรอะ
เอ่อคชรักษ์มันคืออะไรอย่างเงี้ยก่อนที่เราจะพูดน่ะ
โดนมีคนว่าใช่ไหม
มีอยู่
ใช่
แล้วก็
มีอยู่
มีอยู่ใช่ไหม QR QR ของพี่หรือของคุณ
ประวัติศาสตร์โบราณนาน มาพุทธกาลมันว่ายังไงช้างอะเกิดมาจากไหนอะไรเงี้ย
ของพี่ก็ได้ค่ะ
เราก็ต้องไปศึกษาว่าพระเอราวัณคืออะไร
โอเค
พระเอราวัณทำไมถึงสามเสียนจริงๆมีเยอะกว่านั้น
พี่อยู่แบงก์กรุงเทพนะคะ
แต่ว่าเราละสร้างไม่ได้ก็เลย
เอาเก็บ
สำนักงานใหญ่ค่ะ
สร้างแค่สามเสียนไงเป็นของพระหะนะของพระอินทร์น่ะเห็นไหม
ถ่ายรูปทำปกให้หน่อยสิ
ว่าช้างนี่มีความสำคัญจริง ๆ ช้างที่สร้างโลกเลยอะ
ยิน ทำจะทำรูปปก
คู่กับแผ่นดินมาเลยอะช้างเนี่ย
อ๋อทำระปกเหรอคะ
ไม่ใช่เรื่องแบบว่า
เอาเอาหน้าพระพายนู่น
ขัด
โอเค
เอาหน้าโปรไฟล์นะคะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวพ่อเนี่ยให้หายตกมันนะมาอาบน้ำจะงามมากจะยังงามเลยขอดูเถอะ
น้องขาเราไปถ่ายรูปทำปก
เนี่ยเวลาหนูจะไปพูดในไลฟ์อะไรกับใครหนูจะศึกษาอย่างนี้นะ
ถ่ายรูปทำปกกันหน่อยเร็ว ครับผมครับผม ถ่ายรูปทำปกหน่อย
จะกลับแล้ว
เพราะว่าตอนมานี่ใช้เวลาโอ้โหถ่ายรูปหน่อยสิจ๊ะ
พ่อจ๋า
ถ่ายรูปหน่อยสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีขอถ่ายรูป
ข้าวอาหารด้วย
พ่อจ๋าพ่อจ๋า
เราจะได้เป็นสามเหลี่ยม
พ่อ ลูกมากราบพี่เขามากราบลาแล้วก็ทำร่วมกฐินให้พ่อเดี๋ยวไปถวายนะ ที่วัดที่เขาเอาน้ำให้พ่อให้คุณ
อ่ะมองกล้องหน่อยดิ
พ่อจะได้สร้างบารมี
นะ
ดีใจที่ได้เจอ
หนึ่งสองหนึ่งสองถ่ายทำปกครับพี่หนึ่งสองครับมองกล้อง โอเค ครับผมขอบคุณคร
ขอบคุณ
มาก
ขอับคุณมาก
บ
เลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่มา
ขอบคุณครับ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะไม่มีปัญหา
ช่วย ดีใจ
อืม
เลย
ดีใจที่สุด
เดี๋ยวเสื้อเปียกนะพี่ ผู้หญิงคนนี้เหงื่อเยอะ
ขอบคุณมากเลยเออช่วยกันช่วยกันเฮ้ยมาแลกไลน์กันก่อน
ได้สิคะ
แล้วมีอะไรที่เรามาก็โทรไปนะเผื่อหลงไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ได้ได้ได้ค่ะไม่เป็นไรเลย
สนับสนุน
ค่ะ
ถ้าพี่แจ็คไม่ได้มาก็คน
ใช่ถ้าเกิดว่าเขาไม่พามาก็ไม่ได้มาเลยอ่ะ
เอาล่ะ
อดเลยใช่ไหมคะ
จริงๆเนี่ยน้องมาจากมุกดาหารที่แบบมา เหมือนมาแบบ
โอ้
เดี๋ยวนะ
มาจากมุกดาหาร มาถึงนี่
แม่ค่ะอ่า QR code แล้วเดี๋ยวเราค่อยแลก
แมนค่ะ มึงถ่ายรูปผู้เดียวเนี่ย
แลกเบอร์กัน
ถ่ายรูปผู้เดียวเนี่ยรูปเดียวเนี่ยพี่ก็ถูกแท้
อ๋อเป็น
อืมได้ไหม
ด่าง
คือพ่อพาย
อืม
อันพูดให้
มองมองหนึ่งสองเอาจะตัดไปวางแล้วเอาทั้งตัวดีกว่าไหมเอาทั้งตัวดีกว่าไหมสามารถเอาไปวางได้เอาพ่อพายหันหน้ามาแล้วก็ไปวาง อีกรอบหนึ่งได้ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไร
ฟาง
ชื่อเล่นนะ
ฟางหุยค่ะ
นะ
ภาษาจีนหุย
หง
หุยแปลว่าผู้ผู้รู้
หง ผู้รู้
อ่าได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนู
ครับผมเจอพี่ปางพี่หุยนะจ๊ะอ๋อตื่นเต้นเดี๋ยวช่วงนี้